สวัสดีครับผม DarkHarpoon นะครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วเราเปิด ที่เราทำการเปิดแพ็กกันนะครับ เราเปิดได้แต่เจ้า Donphan EX นะครับ ซึ่งไม่ได้ EX ใบอื่นเลย เราก็เลยจะทำการจัด deck เจ้า Donphan EX ขึ้นมานะครับ โดยเราจะจับคู่เจ้า Donphan EX คู่กับ Rampardos นะครับ ซึ่งเป็น ธาตุต่อสู้ที่ ที่เก่งอีกตัวหนึ่งที่ติด meta ในเกมมาตลอดนะครับ โดยเราจะใช้เจ้า แฟนฟี่ ซึ่งเป็นร่างแรกของเจ้า Donphan นะครับสองใบครับ คานิโดส ซึ่งเป็นร่างก่อนพัฒนาของ Rampardos นะครับ ติดไว้หนึ่งใบนะครับเผื่อไม่เจอเจ้าแรมพา เจ้าการ์ด Rare Candy นะครับ แล้วก็ติดเจ้า Rampardos ที่เป็น key หลักตัวหนึ่งใน deck นี้นะครับ ไว้สองใบนะครับ แล้วก็การ์ดที่จะใช้เป็น main หลักก็คือ เจ้า Donphan EX นะครับ ติดมาด้วยกันสองใบเลย โปเกบอลนะครับ ไว้ไว้หาแฟนฟี่นะครับเผื่อหา อีกใบหนึ่งไม่เจอนะครับ Red Card ไว้ตัดการ์ดฝ่ายตรงข้ามนะครับ โปเกมอน Communication เอาไว้หาโปเกมอนที่เราอยากได้ครับเผื่อเราจะสับการ์ดบนมือสับการ์ดโปเกมอนบนมือนะครับ Rare Candy สองใบนะฮะ เอาไว้ วิวัฒนาการจากฟอสซิลเป็น Rampardos เลยนะครับ ก็ Skull Fossil ครับ เป็นการ์ดแรมเริ่มของ Rampardos นะครับ Professor Research สองใบ ไซรัส เผื่อไว้สลับตัว ของฝ่ายตรงข้ามครับหนึ่งใบ กัสมาฮะ เอาไว้ discard ที่สวมใส่ของโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามครับ แล้วก็การ์ดใบใหม่สองใบนะครับ ก็คือไลล่านะฮะ ไลล่านี้สามารถ สลับการ์ดโปเกมอน ที่อยู่ข้างหน้าของเรากลับมาได้ ถ้าเกิดเจ้าโปเกมอนถ้าเกิดโปเกมอนตัวนั้นมี damage หรือได้รับ damage ได้รับบาดเจ็บนะครับ ถามว่าทำไมต้องใส่ใบนี้ครับ เพราะว่า Donphan EX ของเรานะครับ ต้องใช้ จี้ในการหนีถึงสามจี้นะครับ ซึ่งอาจจะ ซึ่งอาจจะใช้หนีเพื่อให้ Rampardos ออกมาตี มายืนข้างหน้าเพื่อโจมตีแทนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ได้เสียแต้ม ในบางจังหวะนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับ Silver นะครับ เอาไว้ตัดการ์ด support ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็จากการรีวิวของเราเดี๋ยวเราไปรับชมตัวอย่างการเล่นกันเลยนะครับผม เราได้เริ่มเล่นที่หลังนะครับ ก็ลงแฟนฟี่ไปครับ การ์ดบนมือก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับตานี้ โอมาฝั่งตรงข้ามเป็นเซเลบี้ อี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งธาตุพืชเราแพ้ทางนะครับ ในเกมนี้ อ๋อ น่าจะเป็นคอมโบเซพิเซเลบี้กับเซพิเลียนะครับ เพิ่มจี้โจมตี นะครับ ใช้ Professor Research แล้วก็ตามด้วยโปเกบอลครับผม ลงสเกลฟอสซิลไว้ก่อนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าการ์ดฝั่งตรงข้ามมีอะไรแต่ใช้เลขการ์ดไปก่อนเลยครับ ปั่นป่วนแผนของเขา อาจจะดีอาจจะแย่ก็ได้ครับ ติดจี้ให้เจ้าแฟนฟี่แล้วก็ โจมตีเลยครับผม เรายังไม่ได้ดอนฟานครับ มือค่อนข้างแย่ครับ อ๋อเซเลบี้ X ใบที่สองมาอีกแล้วครับ อ๋อ การ์ดฝ่ายตรงข้ามขึ้นมารัวๆเลยครับ เราโดนเลดการ์ดนะฮะ โอ้ ดอนฟาน อี เอ็กซ์ ขึ้นแล้วนะครับผม คนนี้เขาค่อนข้างคิดนานอยู่นะครับ เล่นรอบคอบนะครับเนี่ย เราได้ Rare Candy มานะครับ เดี๋ยวเรา แปลงร่างเป็น Donphan EX เลยครับ ติดจี้ให้ Donphan นะครับ แล้วตีเลยครับผม โอ้ฝั่งข้ามใช้เอริกะนะครับ แย่แล้วนะครับ damage เราจะไม่พอนะครับอย่างนี้ โอ้โห แล้วทอยได้หัวสองครั้งเลยนะครับ แย่สำหรับเราสุดๆเลยนะครับตอนนี้ Professor Research ครับ ตอนนี้อยากได้ Rampardos มากกว่านะครับ ก็จะใช้ Pokemon Communication นะครับ Donphan กลับเข้า deck ครับ โอ้ ได้ Rampardos ครับ ค่อนข้างดีครับผม จะทำ damage ทิ้งไว้กับ Donphan นะครับ ด้วย Gigantic Press ที่ติดที่สามอันนะครับ แล้วเราต้องภาวนาให้ฝ่ายตรงข้ามทอยได้ก้อยหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะรอดจาก turn นี้ได้นะครับ โอ้ โอ้โห ฝ่ายตรงข้ามดวงดีนะครับ ทอยได้หัวตลอดเลยนะครับ ก็ ลุยแล้วครับ Rampardos ก่อนเดี๋ยวเราจะใช้ Silver ครับ ตัด การ support ฝ่ายตรงข้ามออกก่อนนะฮะ ตัดวิวครับ เดี๋ยวจะโดน การล็อกหัวนะครับ แล้วก็ ตีครับ Rampardos ก็ได้แต่ภาวนา ตาหน้าได้แต่ภาวนาที่ให้เขาไม่ได้หัว ทุกรอบอีกและอีกเหมือนเดิมนะครับ เขาได้หัวอีกสองรอบนะครับ ล็อกหัวเปล่าครับเนี่ย ก็เกมนี้ของเราแพ้ไปนะครับ ก็มากับอีกเกมหนึ่งนะครับ เราได้เริ่มที่หลัง นะครับผม ก็ ลงแฟนฟี่ก่อนครับ ฝ่ายตรงข้ามใช้พลังจิตครับ ลงเป็นอีบุยครับ ก็ลงฟอสซิลไว้ครับ ใน turn ของเรา จากนั้นติดจี้ให้แฟนฟี่นะครับ จากนั้นผมจะใช้ซิลเวอร์นะครับ ตัดการ์ด support ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ฝ่ายตรงข้ามไม่มีการ์ด support บนมือครับ โอ้ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ในบางทีนะครับ ก็ โจมตีครับแฟนฟี่ เราเห็นการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้ามครับ ว่าไม่มี ร่างพัฒนาของเจ้าอีบุยนะครับ เราก็ค่อนข้างได้เปรียบเลยนะครับ ผมว่าเก็บการ์ดฝ่ายตรงข้ามไว้ดีกว่านะครับ จะยังไม่ใช้ rest card นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนร่างเป็น Donphan EX ครับผม แล้วก็ติดจี้ โจมตีครับผม ตายครับ อีบุยฝ่ายตรงข้ามตายแน่นอนครับ เพราะว่า แพ้ท่าต่อสู้นะครับ ได้ไหมครับสองแต้ม ผมต้องภาวนาให้เขาไม่ได้ร่างพัฒนาของอีบุยนะครับ เพื่อจบเกมนี้อ๋อเขาได้ครับ เป็น เอฟฟี่นะครับ อืม ติดจี้ให้ดอนฟานก่อนครับ จากนั้น โจมตีไปก่อน ทำ damage ไว้ยิ่งเยอะยิ่งดีครับ โอ้เขาฮีลขึ้นมาเลยครับด้วย อี วี Bag สองอันนะครับ ฮีลแรงอยู่นะครับเนี่ย ก็ แต่ฝั่งตรงข้ามไม่มีการ์ดแก้ครับเราก็ชนะไปได้นะครับผม ในเกมนี้ ก็สำหรับ ก็ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ